เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Luna Mobile The Moon Country นะครับผม ซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาได้ทำการเปิดทดสอบนะครับ แบบลบข้อมูลนะครับของ Android เท่านั้นภาษาไทยด้วยนะครับ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นรู้สึกจะเป็นคนละเวอร์ชันกับที่เพิ่งปิดไปนะครับ อันนี้จะเป็นเวอร์ชันใหม่นะหลักๆเนี่ยครับก็จะมีนักรบเอลนะครับนี่โปรดเลือกเผ่าและอาชีพนะครับ ในหนึ่งเผ่าเนี่ยเราก็จะดูได้นะครับว่าเราเนี่ยจะสามารถเปลี่ยนเป็นอาชีพอะไร อย่างนั้นเนี่ยเอลนะครับก็จะสามารถเปลี่ยนเป็น berserker หรืออัศวินได้นะครับ จุดเด่นเผ่าก็จะเป็นพวกอัตราคิเพิ่มขึ้น แล้วก็จะมีให้ดูพวก skill ต่างๆด้วยนะครับ ภาพก็แนวแนวน่ารักเหมือนเดิมเลยนะครับ ส่วนอันต่อไปเนี่ยก็จะเป็นเผ่านักรบมนุษย์นะครับนี่อันนี้ก็จะเป็น berserker อัศวินเหมือนกันนะครับ ส่วนอันต่อไปนักเวทเอลทิศทางการเปลี่ยนอาชีพเนี่ยก็จะไปในนามของพวกมุกนายกนักมายากลอะไรอย่างนี้นะครับนี่หลักๆก็จะประมาณนี้ก็มีให้เลือกเพศเหมือนกันนะ ไม่ล็อกเพศนะครับนี่เพศหญิงเพศชายแต่หน้าคล้ายกันเลย <laughs> เนี่ยเหมือนนักดาบนะครับ นักดาบก็หน้าคล้ายๆเหมือนกันนี่อ้าวอันนี้ไม่เหมือนอันนี้ไม่เหมือนอันนี้แตกต่างนะครับ สีผมก็ต่างนี่ อันนี้เอลเพศชายเพศหญิง นักเวทมนุษย์โอ้อันนี้นักเวทมนุษย์นี่เท่เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกเน้นโจมตีระยะไกลนะครับ โจมตีเวท ก็ตามตัวเลยนะครับ มือสังหารก็จะเป็นพวก assassin นะครับ หน่วยจู่โจม เน้นความไว เน้นความแรงเป็นหลักนะครับ อันนี้เพศหญิง มือสังหารมนุษย์ อันนี้ก็คล้ายๆกันนะครับ หลักๆแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ นักรบนะครับ นักเวท แล้วก็มือสังหารนั่นแหละ มันจะสลับเป็นเอลกับมนุษย์แค่นั้นเองนะครับ หลักๆแล้วรู้สึกจะมีให้เลือกอยู่ 3 คลาสนั่นแหละประมาณนี้ ซึ่งเขาจะมีแนะนำด้วยนะว่าให้เราเล่นอะไรยังไงนะครับ แต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วเนี่ย ผมเล่นนักเวทดีกว่า นี่นักเวทมนุษย์มันดูเท่ดีนะครับกดเลือกเลยครับแล้วเขาจะมีให้เราเปลี่ยนทรงผมเล็กน้อยด้วยนะโอ้อันนี้เท่ครับ กดเลย ไม่ต้องแต่งตัวอะไรใดๆทั้งสิ้นนะฮะทุกคน มาถึงนะครับเขาก็จะให้เราบังคับทำ quest เบื้องต้นนะครับ เหมือนเป็นการสอนเล่นคร่าวๆนั่นแหละไปในตัวนะครับเนี่ยภาพรวมเกมก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ภาพแบบแนวน่ารักน่ารักตามสไตล์ลูน่านะฮะเนี่ยก็จะใส่ของใส่อะไรได้หมดเลย ช่วงแรกๆแล้วก็ทำ quest เบื้องต้นไปเรื่อยเปื่อยนะครับนี่การโจมตีก็จะประมาณนี้นี่ปึ้งปึ้งปึ้งอ่ะโอเค ก็เล่นง่ายๆนะครับ ไม่มีอะไร นี่ก็จะเป็นในรูปแบบของการลง dungeon นะครับนี่ เรืออับปางในความทรงจำอันนี้ก็เป็น dungeon ทั่วไปฮะมา โอ้ภาพก็สวยน่ารักดีนะครับ ก็เหมาะกับเกมแนวลูน่าแหละตามสไตล์เขานะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้แหละ เกมนี้ที่เล่นง่าย ๆ ก็คือ สำหรับคนเวลาน้อยสำหรับผมผมว่าเล่นได้สบายเลยนะครับ เพราะว่าเกมนี้แทบจะเป็น auto ทั้งหมดเลยเล่นง่ายนะครับ คลิกเวลคลิกอะไรพวกนี้มันก็วิ่งให้ยิงให้มี bot มีอะไรด้วยนะครับ เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะ เนี่ยครับการใส่ skill การอะไรก็ปกติเหมือน MMORPG ทั่วไปนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นลิขสิทธิ์แท้ด้วยนะครับ Luna M นะ ไอที่ปิดไปก่อนหน้านี้รู้สึกจะเป็นคนละเวอร์ชั่นกันนะครับอันนี้ก็จะมีพวก AFK Mode นะครับที่สำคัญมี VIP ด้วยนะครับ <laughs> แล้วก็มีพวกระบบกิลด์ท้าประลอง PVP อะไรทั่วไปนั่นแหละ เนี่ยเขาจะมีพวกระบบสัตว์ขี่กับสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับนี่สัตว์ขี่เนี่ยเริ่มแรกเขาจะมีให้เราเลือกนะครับระหว่างเครื่องบินกระดาษนะครับกับก้อนเมฆซึ่งผมเลือกเครื่องบินกระดาษมานะดูอย่างเท่เลยนะครับ <laughs> แล้วก็มีสัตว์เลี้ยงนะครับที่เป็นรูปปั้นตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมที่วิ่งตามเราอยู่นะครับ กดเพิ่มเติมเนี่ยก็จะมีนะครับพวกสัตว์เลี้ยงนะครับโอ้นี่เป็นหุ่นยนต์เป็นมังกรมีหมดเลยนะตุ๊กตาอะไรต่างๆนะครับสมุดภาพเนี่ยเมื่อเราเปิดนะก็จะได้พวก คุณสมบัติมาด้วยนะครับเป็นเหมือน status เสริมนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของพาหนะนี่ มีมอเตอร์ไซค์ด้วยนะครับนี่อยากเกิดเป็นมอเตอร์ไซค์รับจ้างนะครับโอ้อันนี้อย่างเท่เลยนะ มังกรคอมมานโดปะเนี่ยเฟี้ยวดีนะครับเครื่องบินก็มีนะหอยทงหอยทากมีหมดนะครับดู ถือว่าใช้ได้เลยนะอย่างเท่เลยนี่หมาแพนดี้ก็มีนะครับแล้วก็เสือเขี้ยวดาบโอ้โหแจ่มเลยโดยแต่ละตัวนะครับก็จะมีค่า HP ค่า Attack แล้วก็ค่า Def นะครับที่จะแตกต่างกันออกไปนะครับเนี่ยครับเราก็จะมีพวกเอฟเฟกต์นะครับหรือ skill เสริมพิเศษตรงนี้ด้วยนะครับเลเวล1เลเวล2เลเวล3เขาเรียกพลังศักดิ์สิทธิ์นะครับก็จะมี status ที่แตกต่างกันออกไปนะครับรวมถึงสัตว์เลี้ยงด้วยเหมือนกันนะครับนี่ก็จะมี skill แต่ละตัวซึ่งนักรบตัวนี้เนี่ยนักรบหุ่นปั้นผมเนี่ยก็จะเป็นการสร้าง damage ให้กับศัตรูในพื้นที่นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นตัวแดงเนี่ยตัวนี้ก็จะมียิงขีปนาวุธนะครับตรงเป้าหมายแน่นอนอะไรอย่างนี้นะครับหรือจะเป็นมังกรตัวนี้ก็มีทำให้เป้าหมายแช่แข็งนะครับทำให้เป้าหมายถูกเผาไหม้อะไรอย่างนี้ด้วยนะครับก็แล้วแต่ตัวเราว่าเราจะได้ตัวไหนอะไรยังไงหรืออยากได้ตัวไหนก็ไปเลือกดูเอานะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของอัปเกรดสิ่งของนะครับนี่ตีบวกนั่นเองง่ายๆนะครับเสริมแกร่งก็จะมีหน้าสร้างผลสำริดผลสำริดนี่ก็ น่าจะเป็นเหมือนพวก achievement นะครับนี่เขาใช้คำว่าผลสำลิดนะก็เข้ามารับรางวัลรับรายได้นะครับแล้วก็หน้าตั้งค่าต่างๆเสียงเสริงต่างๆนะครับภาพ 3D หรือ 2.5D เราก็สามารถเลือกได้หมดเลยนะฮะแล้วก็จะมีในหน้าของ skill ที่ตอนนี้ติดตั้งแล้วแล้วก็มีอัพพวกเลเวลต่างๆด้วยอันนี้ก็จะเป็นกระเป๋าเรานะครับนี่เห็นไหมมันก็จะมีใส่พวกอาวุธต่างๆด้วยนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยผมใส่แถบซ้ายหมดแล้วเหลือแถบขวาที่เป็นเครื่องประดับนะครับก็เดี๋ยวต้องเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยแหละ เดี๋ยวเขาก็น่าจะมีให้เราเนี่ยใส่นะฮะ แล้วก็ใน interface ทั่วไปก็ไม่มีอะไรมากนะครับซ้ายมือเนี่ยก็จะบอกพวก VIP ค่าพลังเลือดเวลนะครับแล้วก็ถัดลงมาหน่อยเนี่ยก็จะเป็นพวก quest ต่างๆที่ให้เราทำอยู่นะตอนนี้นะครับส่วนขวามือเนี่ยก็จะบอกพวกจุดที่เราอยู่แผนที่ต่างๆนะครับประมาณนี้
จัดการเรื่องราวต่างๆ เป็นอย่าง
เดี๋ยวผมวิ่ง quest ดูสักหน่อยนี่ได้มาแล้วหมวกผ้านะครับกดใส่เลยโอเคแล้วก็ข้างบนเนี่ยก็จะมีพวกเดี๋ยวผมขอทำ quest นี้ก่อนละกันนะครับปุ๊บเดี๋ยวหยุดก่อน
ฉันรู้จุดประสงค์ฉันเห็นเปลวเพลิงกำลังกลืนกินต้นไม้ยักษ์ อุกาบาตโบราณกำลังตกมาจากขอบโลกสีฟ้า
ข้างบนเนี่ยก็จะเป็นพวกโบนัสต่างๆนะครับเช็คอินรายวันรางวัลออนไลน์ต่างๆนะครับเนี่ย
กิ่งก้านของต้นไม้ยักษ์ต้นนั้น ค้ำจุนฟ้าดิน ภัยพิบัติกำลังจะเกิดขึ้นบนโลกสีฟ้า
เล่นครบสะสมกี่นาทีกี่นาทีจะได้ของรางวัลอะไรนะครับรหัสแพ็คพวกนี้ก็เป็นเหมือนพวกรับโค้ดรับของรางวัลต่างๆนั่นแหละแล้วก็มออันนี้ก็จะเป็นพวกร้านขายของนะครับนี่เห็นไหมใช้เพชรม่วงในการซื้อเพชรม่วงเนี่ยก็จะมี2แบบนะครับเหมือนพวก Ragnarok เหมือนพวกอะไรพวกนี้เหมือนพวกสามก๊กอะไรอย่างนี้นะที่เป็นเกมจีนอะไรพวกนั้นอ่ะที่จะมีฝั่งตำลึงที่มันล็อกนะครับกับฝั่งตำลึงที่ไม่ล็อกประมาณนี้ หลักๆตัวเกมคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นะครับแต่ว่ามันยังมีอีกหลายโหมดนะที่ยังไม่เปิดนะครับอย่างเช่นพวก
นักผจญภัย คุณมีสัตว์เลี้ยง
ระบบกิลด์ครับอาวุธสนามประลอง PVP แล้วก็พวกชุด costume ต่างๆนะครับซึ่งระบบก็ค่อนข้างหลากหลายนะผมบอกเลยใครที่ชอบเกมแนวนี้เนี่ยก็น่าจะสนุกนะครับโอเคก็ประมาณนี้ละกันสำหรับใครที่ชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กด
คิดไม่ถึงเลยว่าคุณจะเอาชนะมันได้ง่ายได้ขนาดนี้ เยี่ยมไปนักผจญภัย ฉันจะดูแลอารีนา ยินดีที่ได้รู้จัก
Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยสำหรับวันนี้ สวัสดีครับนะครับก็จะประมาณนี้เลยสำหรับการเล่นโอ้โหดู วิ่งชิวๆ